The Truth เจาะลึกจริง
เปิดคดี 4 แกนนำ 3 กีบ เตรียมติดคุกหัวโต 126 ปี มิน่าถึงดิ้นพล่านยกเลิกมาตรา 112 จากที่นายอานนท์นำพา ทนายความสิทธิมนุษยชน และแกนนำม็อบราษฎร ได้โพสต์ข้อความบน Facebook กล่าวถึงสถานการณ์การชุมนุมใหญ่ต่อต้านการรัฐประหารในเมียนมาค่ะว่า ถ้าพม่าชนะจะกลายเป็นโดมิโนมาถึงไทย กระแสการลุกขึ้นต้านเผด็จการทหารจะกระพืออีกครั้ง คราวนี้น่าจะแรงและเร็ว เนื่องมาจากว่าช่วงนี้กระแสของม็อบเริ่มถดถอย และจำนวนผู้เข้าร่วมและให้ความสนใจหดหาย จนเหลือเพียงกลุ่มขนาดเล็ก ที่มักจะวิ่งตามเหล่าแกนนำไปก่อม็อบหน้าโรงพักที่แกนนำเข้ารับทราบข้อกล่าวหาคดีต่างๆ ซึ่งเป็นเหตุให้แกนนำพยายามที่จะหากระแสต่างๆมาห้อยโหน หวังเรียกความสนใจจากมวลชนดังเช่นล่าสุดค่ะที่ได้โหนการรัฐประหารของเมียนมา โดยละเมอฟุ้งไปว่าชาวไทยจะลุกฮือจากกระแสในครั้งนี้ด้วย ถึงขั้นที่ว่าไปผสมโรงปลุกม็อบชาวเมียนมาที่หน้าสถานทูตเมียนมา แต่ว่าเหล่าแกนนำม็อบคณะราษฎรกลับแย่งซีนผู้ประท้วงชาวเมียนมาอย่างหน้าตาเฉยเลยค่ะ ซ้ำร้ายทางด้านของกาดวีโวเอง ก็ยังก่อความวุ่นวายจนเจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บไปหลายรายอย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้ เหล่าแกนนำพยายามที่จะปลุกกระแสเรียกร้องให้ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเป็นมาตราที่เหล่าแกนนำคณะราษฎรตกเป็นผู้ต้องหามากที่สุด โดยกฎหมายมาตรา 112 ระบุค่ะว่า ความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ไทยอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 บัญญัติไว้ว่าผู้ใดหมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี ปัจจุบันแต่ละรายมีคดีติดตัวดังนี้ค่ะ คนแรกค่ะ นายพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินมี 17 คดีด้วยกันค่ะ ในความผิดมาตรา 112 ซึ่งคูณด้วย 3 เท่ากับว่า 51 ปีคนที่ 2 ค่ะ นางสาวปนัสยาสิทธิจิราวัฒนกุลหรือว่ารุ้ง 9 คดีด้วยกันค่ะ ในความผิดมาตรา 112 ซึ่งคูณด้วย 3 เท่ากับว่า 27 ปี คนที่ 3 ค่ะ นายอานนท์นำพา 8 คดี ในความผิดมาตรา 112 ซึ่งคูณด้วย 3 เท่ากับว่า 24 ปี คนที่ 4 ค่ะ นายภานุพงษ์จาดนอกหรือว่าไม้ 8 คดี ในความผิดมาตรา 112 ซึ่งคูณด้วย 3 แล้วก็เท่ากับว่า 24 ปีค่ะทั้งนี้ก่อนหน้านี้ก็ได้มีคดีของนางอัญชันปรีเลิศ อดีตข้าราชการกรมสรรพากร โดยอัยการโจทก์ระบุฟ้องความผิดจำเลย สรุปความว่าเมื่อระหว่างวันที่ 12 พฤศจิกายน 2557 ถึง 24 มกราคม 2558 จำเลยได้กระทำผิดกฎหมายหลายบทบาทหลายกรรมต่างกัน ด้วยการใช้นามแฝง อัญชนาสิริ อันอัน และเพชรปาเกอรี่ ส่งข้อความเสียงของผู้ใช้นามแฝงว่าบรรพตผ่านช่องทาง YouTube ที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ ซึ่งในเนื้อหาเนี่ยก็มีการดูหมิ่นใส่ความหมิ่นประมาท แสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์หลายครั้งหลายหน โดยศาลพิพากษาค่ะว่าจำคุกกระทงละ 3 ปี รวม 29 กระทง รวมจำคุกแล้ว 87 ปี แต่ว่าจำเลยก็ได้ให้การรับสารภาพค่ะ ก็เป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 ลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่ง คงจำคุกกระทงละ 1 ปี 6 เดือน รวม 29 กระทง เป็นจำคุกทั้งสิ้น 29 ปี 174 เดือน อย่างไรก็ตามค่ะ การที่ศาลพิพากษาเช่นนี้ ไม่ให้เป็นการกลั่นแกล้งทางกฎหมายแต่อย่างใด แต่เป็นขั้นตอนตามกระบวนกฎหมายและกระทงความผิด โดยประเทศไทยก็เคยมีการพิพากษาจำคุกถึง 4,355 ปี ในคดีฉ้อโกงต้มตุ๋นสินแสโชกุน โดยศาลพิพากษาสั่งปรับจำเลยที่ 1 คือบริษัทเวลเอเวอร์จำกัดของสินแสโชกุน เป็นเงิน 435,520,000 บาท สั่งให้ริบสินค้าของกลาง นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้สั่งลงโทษจำคุก 4,355 ปี จำเลยที่ 2 คือสินแสโชกุน จำเลยที่ 5 เลขานุการ และจำเลยที่ 8 ผู้ดูแลด้านการเงินจากความผิด 871 กระทง แต่ตามกฎหมายให้ลงโทษได้สูงสุด 20 ปี ส่วนจำเลยคนอื่นๆศาลได้ยกฟ้องค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย